คำเตือนคลิปนี้มีไมค์ที่กากและมีคำหยาบมากมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
ไม่ไอ้ ว้าย กูซอง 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 เลย
Them out lights.
แม่
ไหนก็มาคลิปนี้กูจะให้มึงเป็นตัวเอกไอ้เหี้ยกูต้องแต่กูต้องยืนอยู่ข้างๆมึง
ทำไมอ่ะ
อ้าว ตากล้องไง
แต่ footage เนี่ย
เออ
อยากเก็บ footage เนี่ย
<laughs>
เออเก็บ footage เนี่ย
เย้ cameraman เอ้ยต้องเป็นตากล้องจริง ตากล้องจริงตากล้องจริงมึงต้องเดินทางด้วยความเร็วแสงเลย
ให้กูโหลดโปรไหม
เฮีย แถวข้างตัวนี่ต้องสูงนะเพราะมึงสามารถมองถ่ายทุกที่ มีดูแบบนี้ป่ะตากล้องมันยังตามวิ่งถ่ายทำได้ ไม่ก็เนี่ยอนิเมะต่างโลกอะตากล้องกูถ่ายอยู่โลกปกติเหี้ยพอไอ้โดนเชิญไปตากล้องกูตามถ่ายยันตอนไปต่างโลกแบบยัดเท่มันตามไปได้ยังไงวะ
มึงจำ Interstellar ได้ปะล่ะไปถ่ายยันในหลุมดำไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยแล้วถ่ายใกล้ๆหลุมดำไม่โดนดูดนะ แข็งแกร่ง
นี่เลยกลัวอากาศเนี่ยไอ้อย่างนั้นมันเลย
เราจะไม่มีแบบนี้เพื่อนเพื่อนเราไปดูใช่ไหมเพื่อน
ตั้งแต่แล้วก็ไป
มึงวิ่งไปไหนอย่างงี้อยู่เลยเราเป็น
ก็ก็จะอะไรว่าแมนดีกว่าเนี่ย
โอ้ย เกาะม่วงกูเกาะนี้เลย
แต่คนตั้งจากทำอะไรก็ได้ด้วย
เฮ้ย ไปช่วยไหม ใกล้ไหม
Mega kill! ไม่ไม่ไม่ติดกันเลยนี่ง่ายที่นี่ไม่ทำเป็นแบนเลย
Rifle
เออแล้วคีย์บอร์ดกูกูใช้เอาเราไม่ได้ใช้เลยกู
อย่า
ใบไปโดนเฮ้ย
Kill.
อย่าอย่ามาสู้กับแบล็กอาคิมโบ
ต้องต้องแบ็ควะ
อย่ามาสู้กับแบล็กซามูไร
<laughs> เยยาสุเกะมาแล้ว โอ้ยปืนนี่มันดีจริงๆเลย
โคตรแหลกเลย
ไม่เนี่ยเออ
ไอ้กูบอกว่าแต่มึงกี้นี่เมื่อกี้บอกว่าแต่มึงให้มึงอยู่
พัดลมกูช่วยไหมเนี่ย
บอกว่า
แหลกเลย
บอกแล้วบอกแล้ว
ดาข้างบนมี
พัดลมกูเนี่ยสู้ไหมเนี่ยเกมไม่แหลกมาก
มีเยอะเลยดาข้างบนอ่ะ
โอ้ยประเทศ เลย
ดามีเยอะไอ้เชี่ยที่กูบอกว่ามีเยอะจะขึ้นไปทำเชี่ยอะไร
ก็เต็ม กูเยอะสัตว์
มึงอยู่ข้างล่างดิ
เยอะเยอะ
เฮียเจอยัดเกะ โอ้ยปืนเบิร์ดยิงยากจังเจอพวกวิวเนี่ย
ขึ้นไปนะ
ไม่ไหน ไม่รู้ เอ้ยมันอยู่มันอยู่ใต้เตียงเลย
ตามตัว
I'm reloading.
ขึ้นหัวกู
กูอยู่บนสุดไม่เห็นใครเลย โอ้ย
ใจเนี่ยเหรอ
จะวัด
เนียนเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ชื่อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นที่เราเคยเจอก็ เชียร์ให้กูตาย
เจ็บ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 
ไม่นะตำนานแบ็กอาคิโบกู
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Sing with now.
ไม่ แพ้กันเลยไม่ เอ้ยมึงไปเป็นหัวหน้าเดเดอร์ก็ กูจะ So he's the one they say
They say, has the memory gone? Are you feeling?
ง่าย
เออ พี่บอก
<laughs>
ผมเพื่อนผมเลย
กูคือชาย
บ้านบ้านใหญ่โลก
กูแฟนทอมเพนไอ้สัส
One hears the word they say.
มึงอ่ะมึงมึงมึง
กำลังไปกำลังกำลังไปกำลังไปโอ้วิ่งเร็วเหลือเกิน ไหนวะ
ตามกูมากระจอกว่ะเจอแฟนทอมเพนกู อะไรนี่ไข่เนี่ย <laughs> อะไรของมัน
นี่ใครเนี่ย
<laughs> มึงว่าใครตลกที่สุดเลยหมู่เราสามคน
นะ
<laughs> ทำไม
เฮ้ยเป็นกูวะ เพราะเขาคืออาจารย์กูก่อน
ส่วนกูก็เป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง
ส่วนกูคือชายผู้ที่จะก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์และปกครองทุกสิ่ง
กูแม่งก็แค่ไอ้เหี้ยคนบ้า
เอาดาวแบบดี
อยู่ข้างบนอะ
เยี่ยมเจอเอาเรากู
ยิงไงวะ โอ้เต้าเราอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ เหี้ยเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวกูตามให้เดี๋ยวกูตามให้
มันมีสองตัว
เอาเหี้ยกูลืมไปกูเล่นเจ็ตดีกว่า กูลืมไปกูเล่นเจ็ตไอ้เหี้ย
Using bandage.
ยิงยังไงฮะเพื่อนมันอยู่ข้างบนนี้
เฮ้ย
ยิงพี่ไม่ได้หรอก
กูเลย ตัวช้า
ไอ้เหี้ยมึงไม่ช่วยยิงเลยไอ้เหี้ยซีโร่มึง
แชะ
ไหนครับยังไหนครับ
อยู่ข้างนอก
ข้างบนเหรอ
เอาเลยดิกี่ตัวเรามาโอ้สองตัวเหี้ยไม่บอกวะ
โอ้ย
เอาไหมหนึ่ง สอง ตั้ง เฮ้ย
ยิงใครไม่ได้เลยเหี้ยเอ้ย โอ้โห
เฮ้ย เหี้ยถ่ายรูป
ที่สี่เลยกู
เลยไม่ได้ลงหัวมัน
เฮ้ย ที่ไฟมึงตรงเลยปะเนี่ยลูกโม่เนี่ย
ไม่ตัวปะเนี่ย
อ๋อไม่
โอ้เหี้ยหลังกูเต็มเลยคืออะไรวะ
ยิงทำก่อนยิงทำก่อนแล้วก็ค่อยยิง
อีกด้าน
โอ้ยหลังมาเต็มเลย เอ้ามันเพื่อนไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวนะ เพื่อนกูไม่เห็นเหรอวะ
กูอยู่เนี่ย
มึงยืนฟังมึงไม่เห็นเลยเหรอ เอาฮอมาจอตรงนี้วะ
มัน landing ลงมาของมันเองเลยกูไม่เกี่ยว
Using a bandage.
มันเป็นความผิดของดีเคดอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวเหี้ยเราดูเชด
<laughs> ดีเคดผิดทุกอย่างอะ แค่เป็นดีเคดมันก็ผิดแล้วอะ
ไอ้เหี้ย กูบอกโจสตาร์
ไม่ผิด น้องบอกโจสตาร์กูยังเชื่ออยู่นะ ไม่ใช่เป็นโจสตาร์
ตระกูลโจสตาร์ทำอะไรผิดวะ
อย่าคลายความคลายความเกี่ยวภาษาตัวทหาร
มันต้องดีโอไม่ใช่เหรอโจนาธานมายังไงเนี่ยมึงเคยดูโจโจ้มาเนี่ย
โจสตาร์อีกแล้ว
เฮียดิ
ใครเขาลองเกมมาดิว
ไอ้เรื่องฉันเหรอ
ชื่อของฉันในภาษาอิตาลีแปลว่าเทพแต่ถ้าไปอยู่ในภาษาจีนดีโอมันจะออกเสียงว่าคำว่าเดี่ยวที่แปลว่ากระเจียว
เฮ้ย
แสดงว่า
กูเคยโดนด่าดิ
กูต้องเคยโดนด่าอะไรสักอย่างนี่แหละกูจำได้กูเล่นแล้วมันมีคนจีนเปิดไมค์มันพูดคำนี้แหละเดี๋ยว แต่กูไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไรกูกูรู้แต่เช่าดีมาผมก็เดี๋ยว
กูจำได้ ดีโอมันจะออกเสียงคล้ายคำว่าเดี่ยวในภาษาจีนไงถ้าเป็นถ้ามึงอยู่ในอิตาลี เวลามีคนพูดดีโออ่ะก็คือมึงเป็นเทพไปแต่ถ้ามึงอยู่ในจีนแล้วมีคนพูดว่าดีโอหรือว่าคำว่าเดี่ยวอะมันแปลว่าใจเดียว
แต่อ๋อถ้าเป็นภาษาไทยเราต้องบอกว่าด่าว่าคุยใช่ไหม
เออ
เอออยู่ชั้นสองถึงชั้นสามแล้ว
ยังอยู่ชั้นสองอยู่ดักตรงบันได เฮ้ยมีตัวชาร์จมาจากข้างหลังไกลๆเลย เอ็มมาเหมือนกัน
เรียบร้อย เหลืองเหลืองไปแล้วเหลือแดง เหลืองอยู่ข้างบนแดงอยู่ข้างบน ตัวลงมาแล้ว
ก็แหก
ตัวลงมาแล้ว
โดดลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งซ้ำขอถ่ายรูปมันดิ ขอแชะหน่อย ไอ้ไอ้ขอถ่ายรูปหน่อยไอ้ ถ่ายเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายด้วย ถ่ายด้วยถ่ายด้วย เฮ้ยลุกขึ้นมาเหรอลุกขึ้นเหรอเหี้ยไอ้มืดเอ้ยถ่ายรูปไหม
เอาลูกรักบี้ไปแล้วกัน
แม่งเอ้ยโดนลุม เหี้ย อะไรโอ้โหต้องพูด เรื่องนี้ เรื่อง
ใครอยู่ข้างล่าง
ไอ้ต้องมากูเลยเนี่ย
แป๊บนึงข้างบนมี
ไอ้ยังไง
เยอะ
เลย
ไป
เลย
นะรีบมามาชุบมึงเลยครับ ชุบก่อนเร็ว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 เฮ้ยมาแล้วนักเลงหัวไม้
กูจะมาไอ้เหี้ยกูยิงแบบโอ้โหเครื่องกูแบบตืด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 แล้วไอ้
นักเลงหัวไม้มาแมว
กูต้องเบรกหนักแบบอีกวันแน่ โอ้ขอโทษโอ้ขอโทษโอ้ขอโทษ เหี้ยเจอจะแบบนี้
เนี่ยเหลือข้างล่างนักเลงหัวไม้ไปต่อเอา
อ่า